เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ไหมครับ เกจวัดน้ำยาแอร์ค่าไม่ตรง ไม่รู้จะแก้ไขยังไง ถ้าอยากรู้วิธีการแก้ไขปัญหาเชิญรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปรับตั้งตัวเกจวัดน้ำยาแอร์นะครับ ซึ่งเข็มของตัวเกจวัดน้ำยาแอร์เนี่ยโดยปกติเนี่ยต้องอยู่ที่ขีดศูนย์แต่ในที่นี้เนี่ยมันเกินไปนะครับ ก็จะอยู่ที่เกือบเกือบ10เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปวัดตัวน้ำยาแอร์เนี่ยไปเช็คค่าน้ำยาแอร์เนี่ยมันก็จะไม่เที่ยงตรง วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปรับตั้งที่มันถูกต้อง ซึ่งอุปกรณ์หลักๆของเราเนี่ยจะมีแค่ไขควงแบนตัวเล็กนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราถอดเคสยางที่ห่อหุ้มตัวเกจวัดออกนะครับ เสร็จแล้วให้เราถอดตัวพลาสติกที่ห่อหุ้มหน้าปัดออก แล้วก็นำไขควงมาปรับตั้งได้เลย วิธีการปรับตั้งเนี่ยเราก็จะหมุนไปในทิศทางที่ตามเข็มนาฬิกา เราก็ค่อยๆหมุนนะครับ ให้มันตรงกับศูนย์ เมื่อเราได้ตรงกับศูนย์แล้วนะครับ วิธีการตรวจเช็คเนี่ยว่ามันตรงจริงหรือไม่ให้เรานำนิ้วของเราเนี่ยค่อยๆแตะเนี่ยโน้มเข็มลงมาข้างล่างนะครับ สาเหตุที่ให้เราโน้มมาข้างล่างเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราจำลองนะครับว่าตัวแรงดันเนี่ยมันก็ต้องดันขึ้นไปเนาะแต่ถ้าเราโน้มจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยก็จะทำให้ค่าเนี่ยมันไม่เที่ยงตรงนะครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือให้เรานำนิ้วเนี่ยปัดตัวเข็มเนี่ยลงมาข้างล่างสำหรับอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ตั้งค่าแบบเดิมเลยสำหรับหน้าที่ของ Manifold Gauge หรือว่าเกจวัดน้ำยาแอร์ผมก็จะขอเสริมเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับตัวเกจวัดน้ำยาแอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือเฉพาะสำหรับช่างเครื่องทำความเย็นใช้สำหรับการบริการและตรวจสอบวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบเช่นการทำสุญญากาศการทำความเย็นการเติมสารหล่อลื่นการตรวจวัดความดันการหาอุณหภูมิระเหยและอุณหภูมิความแน่นของสารทำความเย็นในระบบ ซึ่งผมเชื่อว่าช่างปรับอากาศทุกๆท่านเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัว Manifold Gauge เนี่ยไว้ทำอะไรบ้างเนาะเมื่อเราปรับตั้งเสร็จแล้วก็ให้เราประกอบเข้าจุดเดิมนะครับ วิธีการประกอบเนี่ยให้เราประกอบย้อนกลับเนาะถอดอันไหนก่อน ถอดอันไหนหลังก็ให้เราเรียงลำดับแล้วก็ประกอบตามเดิม เมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาไปทดสอบดูนะครับ ว่ามันสามารถวัดสารทำความเย็น แล้วก็อัดสารทำความเย็นเนี่ยเข้าสู่ระบบได้ไหมเนาะไปดูกันเลยครับ ผลลัพธ์คือสามารถวัดค่าได้ปกตินะครับ ในลำดับต่อไปผมก็จะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปเนาะสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ